มาเพาะเมล็ดครับแคคตัส4ซองนะครับซองละ200เมล็ดเป็น Gymno ด่าง Gymnocalycium ด่างนะครับ ซื้อมา กี่บาทล่ะ ทั้งหมดได้300บาท300บาทกับ800เมล็ดนะครับ คนที่ซองละ100แถมซองนึง เป็น400บาทนะครับ จากไหนก็ไม่รู้ ของบลูบริษัทบลูแคคตัสนะครับ โอเคครับเตรียมไว้4กระป๋อง1 2 3 4นะครับ แช่โรยห่างๆกันเลยนะครับ นี่ผมก็เตรียมการไว้แล้วนะครับเตรียมการโดย อะไรนะ เอาน้ำยา กันลาผสมน้ำแล้วก็ ใส่มาครึ่งหนึ่ง แล้วก็ถังนี่มีรูนะครับ มีรูแล้วก็ซื้อ10บาทกล่องนี้ก็บวกกับฟ้า20 4กล่องก็เท่าไหร่4 32 10 4 2 เป็น8เนาะ8 8 80บาทแล้วข้างใน อันนี้10บาท เป็น120บาทพอดีแล้วก็มอสก็ถุงก็40บาท อันนี้ก็ใส่กาวมะพร้าวก่อนนะครับ สักครึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่ ขุยมะพร้าวแล้วก็พีชมอสทับอีกทีนึง นะครับก็แช่น้ำไว้20นาทีแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มแบบซึมนะครับซึมขึ้นมา เริ่มซึมขึ้นมาแล้ว เริ่มซึมอันนี้ผสมยานะครับ รีบล้างมือ โอเคครับตอนนี้ผมก็จะ พ่นยา โรยเมล็ด นะครับเราลองดูโรยเมล็ดกัน เมล็ดอีกสักหน่อย ครับต่อไปขั้นตอนเราก็จะเอาเมล็ดนะครับ วันนี้วันที่11ตุลา64นะครับ ก็ใส่ ผมก็โรยเลยนะครับ โรยก่อนนะครับ ผมใส่พีทมอสข้างบนเพราะว่าต้องการให้เห็น เมล็ดมันสีน้ำตาลนะครับจะรู้ว่าการกระจายของมันมากน้อยขนาดไหน ผมกระจายไปทั่วแล้ว นี่100เมล็ดนะครับ ไม่อยากให้แออัด นะครับ100เมล็ด100เมล็ดได้เท่าไหร่ล่ะ100บาท เอ้ย200เมล็ด ตก200เมล็ดเนี่ย100บาท นะครับ เรียบร้อย โอเคครับ อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สอง โอ้ ต้องกระจายทั่วครับ ต้องเกลี่ยครับ นี่ข้อดีของการที่มัน ใส่อะไรพิสมอสดำๆมันจะตัดกับ สีของ เมล็ด ถ้าใส่ขุยมะพร้าวอย่างเดียว มันจะดูยาก มันจะแน่นเกินไปถ้าเกิดมันขึ้น สมบูรณ์นะ นี่ก็โอเคประมาณนี้เนาะ กระจายกระจายครับ หมดยังครับ ต่อไป 100ก็แถมมาครับ Osmocote นิดหน่อยครับ แถมมาก็ใส่ไป คือละลายช้า ผมก็ ทดลองดูว่ามันจะเป็นอะไรไหมเพราะปุ๋ย ก็ไม่ควรใส่ตอนนี้นะ ต้องงอกก่อน ถ้าปุ๋ยทั่วๆไปเคมีอันนี้มันละลายช้าอาจจะ ใช้ได้เพราะข้างล่างมันไม่มีปุ๋ยเลย เพราะมันมี กาบมะพร้าวไม่มีปุ๋ยแต่ว่าพิสมอสมีปุ๋ยอยู่ โอเคครับ โอเค จากนั้นผมก็จะ พ่นด้วย น้ำยากะลา ทับอีกครับ แปดนี่หนึ่งที่200เมล็ดนะครับเนี่ย ให้มันชื้น ครับ อันนี้11 ตุลา 64ครับ ครับคอยดู ว่าจะงอกหรือเปล่า นะครับซอง ซื้อมาจาก Blue Cactus นะครับ ชื่อ Blue ภัทรพร 0958476125 นะครับ ได้มา2 วันนะครับมาจากในบางพลีสมุทรปราการนะครับ 199/18 บางพลีใหญ่ บางพลี สมุทรปราการ 10540 นะครับ ครับ ถึงผมก็เรียบร้อยเพาะได้แล้วครับ โอเค ครับลองดู มันก็ปิดกล่อง ปิดกล่องครับ ครับเราก็เขียนชื่อ นะครับ4กล่อง Gymno ด่าง จากสมุทรปราการ โอเคครับ แค่นี้ครับ วันที่11ตุลาคม4ครับสวนแม่โจ้51โคราชครับ